และคณะผู้ตรวจจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมงานการตรวจและประเมินศาลเจ้าพ่อท้าวทองและเจ้าพ่อไทตี้ในวันนี้ข้าพเจ้าก็จะขอกล่าวประวัติโดยย่อๆซึ่งได้มาจากบุคคลที่เป็นคนเก่าคนแก่ที่อยู่ในพื้นที่นี้เป็นลูกหลานของคนพื้นที่นี้ศาลเจ้าพ่อท้าวทอง ทางนี้ก่อสร้างมารวมประมาณคร่าวๆประมาณสามร้อยปีแต่สมัยก่อสร้างยังไม่เจริญยังไม่มีการถ่ายรูปยังไม่มีการจดบันทึกอะไรไว้นะครับแต่ว่า เมื่อสมัยก่อนเราจะเดินทางโดยทางเรือทางแพ การเดินทางยังไม่เจริญสมบูรณ์เหมือนปัจจุบันนี้โดยรถโดยอะไรก็ยังไม่เจริญเพราะเมื่อก่อนสมัยก่อนศาลจะหันหน้าลงทางแม่น้ำเป็นศาลทรงไทยมุงกระเบื้องว่าวมีบันไดสามขั้นทั้งสองศาล ต่อมาการเจริญรุ่งเรือง และเกิดน้ำท่วมก็เลยมีการขยับขยายศาลเพื่อให้ตามทัศนียภาพก็คือหันหน้ากลับมาขึ้นมาในปัจจุบัน ตอนนี้หันหน้ากลับมาในปัจจุบันเราได้คร่าวๆก็คือเริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่เมื่อพศ สองสี่เจ็ดหกเป็นครั้งแรกอันนี้คือมีการจดบันทึกไว้และมาปฏิบัติการซ่อมแซมบูรณะใหม่ก็คือ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ประวัติของเจ้าพ่อท้าวทองและหลวงพ่อสารีบุตรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองในสถานที่นี้คนเก่าคนแก่คนเฒ่าเล่ากันว่าหลวงพ่อสารีบุตรถ้าเกิดโดยคร่าวๆคนจะบอกว่าลอยน้ำมาแต่จริงๆไม่ใช่นะครับลอยมาทางแพครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ย เมื่อสมัยก่อนมีท้าวทรงครับชื่อนายขิงเท่าเทียมเป็นท้าวทรงเจ้าพ่อท้าวทองเจ้าพ่อท้าวทองนี้ไม่ใช่ไม่ใช่กษัตริย์ ท้าวอู่ทองในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเป็นกษัตริย์ในสมัยเมืองคุดเมืองสิงห์ก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าปีไม่ไม่ไม่ใช่ในสมัยอยุธยาปัจจุบันนี้
ทางคณะกรรมการประเมินศาลเจ้าจากสำนักทะเบียนกรมการปกครองโกสุมนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง นะครับรวมถึงผู้แทน จากสำนักงานวัฒนธรรม นะครับ ท่านหัวหน้าจันฉาย หัวหน้ากลุ่มทะเบียนระบาดอำเภอท่าม่วงนะครับและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ครับ ก็ วันนี้รู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับที่ คณะกรรมการ จากกรมได้มาตรวจประเมิน ศาลเจ้า พ่อท้าวอู่ทองนะครับ แล้วก็หลวงพ่อ พ่อปู่สารีบุตรในวันนี้นะครับ ครับก็จากประวัตินะครับศาลเจ้าแห่งนี้ ก่อตั้งมาสามร้อยกว่าปี นะครับ ถือว่ามีความเก่าแก่ แล้วก็ตามหลักฐาน ที่บันทึกไว้ก็คือมีการบูรณะครั้งใหญ่เมื่อ สองสี่เจ็ดหก ก็เก้าสิบกว่าปีมาแล้ว เก้าสิบสองปี แล้วก็ บูรณะอีกครั้งหนึ่ง สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ ปัจจุบันก็ หกสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ ถือว่าเป็นที่จุดศูนย์รวมของจิตศรัทธานะครับของชาวบ้านที่นี่นะครับในการพึ่งพาองค์นะครับหลวงพ่อสารีบุตรแล้วก็ท่านพระอู่ทองนะครับในการ บรรเทาทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจแล้วก็ในการบนบานศาลกล่าวนะครับ ถือว่าเป็นนะครับ แล้วก็ ทราบว่าในวันพระนะครับก็จะได้นิมนต์พระคุณเจ้านะครับ มาเทศนาแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะครับ ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่นะครับ